พี่จ๋าวันนี้มาร่วมงานเปิดตัว Holiday Thailand เป็นไงบ้าง
ดีใจมากเลยค่ะคืองานยิ่งใหญ่มากแล้วก็สมกับคำว่า holiday จริงๆ ถ้าสมมติว่าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้หรือว่าตั้งใจมาเลยก็ได้สวยมากค่ะ
อืมเมื่อกี้ได้มีโอกาสไปถ่ายรูปกับน้องหรือยัง
สุดๆถ่ายแล้วสวยมาก
อ่า
สวยจริง
เออสูงแปดเมตรคือเรารู้สึกว่ามันแบบเออมันยังไงบ้างเห็นแล้วแบบมัน
มันเขาเรียกว่ามันใหญ่โตแล้วก็แบบตระการตาใช้คำนี้ใช่
อ่าอ่า เชิญชวนหน่อยมาวันที่ถึงวันที่ห้าลูก
ก็ ฝากทุกคนนะคะ ใครสนใจก็มาได้เลยที่สนามหลวงค่ะ จัดวันนี้จนถึงวันที่ สิบห้าพฤษภาคมเลย มากันเยอะๆนะคะ สวยมาก ไม่ว่าจะเป็นตอนตอนตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนก็ก็สวย
ก็สวย
อ่า
ใช่
โอเค อ่ะ ค่ะฟรีนด้วยค่ะเป็นงาน Met Gala มี feedback
เป็นไงบ้าง
แบบปังมากทุกคนพูดถึง
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ
อ่า
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วย เป็นเกียรติมากๆที่ได้เป็นนักแสดงตัวเล็กๆ จากประเทศไทยไปยืนตรงนั้นก็จริงๆก็ บอกว่าฟรีนอะรวบรวมพลังของทุกคนเลย เพราะว่าได้รับทุกๆกำลังใจเลยที่อ่านตอนที่อยู่อเมริกา
อืม
แล้วก็เพราะว่าการบินไปมัน secret มาก คือมันไม่สามารถแบบบอกล่วงหน้าหรืออะไรได้เลย แต่ว่าแบบไปปุ๊บไปนิวยอร์กไปแล้ว
เออ
ใช่ก็เลยแบบว่าก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่ Hi New York แล้วก็จนถึงจบเลยตอนนี้ก็ยังมีคนแบบ
พูดถึง
feedback พูดถึงอยู่ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อ่า
เห็นทุกอัน
เราติดอันดับด้วย
นาทีที่นาทีที่นาทีที่อยู่ในงานนะคะลูกตอนที่เดินความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะฟรีน
ความรู้สึกก็เหมือนเหมือนแม่ส่งลูกไปโรงเรียนที่แบบเพราะว่าไม่มีใครไปกับหนูเลย
เออ
เหมือนเรากำลังขึ้นปหนึ่งหรือว่าปหนึ่งใหม่อีกรอบ
อ่า
เออ
หนึ่งแล้วก็โอเคมาเลยค่ะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่า โอเค look at me
เออ
แบบวันนี้จะเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด แล้วก็อยู่ตรงนั้นก็ต้อง the show must go ค่ะ เพราะว่าพี่ๆทุกคนคือแบบ special มากแล้วก็ มันเหมือนมันเหมือน it's real อ่ะ มันเหมือนไม่มีจริง
อืม
แต่ว่ามันเป็นความจริงใช่
อ่า เรามีซ้อมมีอะไรหนักไปไหมก่อนไปมีการซ้อมยังไงบ้างไหมคะพี่ในการเดิน
ก็จริงๆก่อนก่อนไปคือฝึกภาษาอังกฤษเยอะเลยค่ะ ใช่เรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ เพิ่ม power ในตัวเองแล้วว่าแบบว่าไปยืนตรงนั้นมันก็ต้องใช้ใช้ confidence ใช้หลาย ๆ อย่างเยอะขึ้นก็ ทั้งหัวใจทั้งร่างกายก็เตรียมพร้อมเพื่อเพื่อ Met Gala เลย
อืม มีกระทบไหล่คนดงคนดังไหมคะงาน
แล้วคือ อ่า
โอ้
นี้
ก็ ก็มีมีมีบ้าง เพราะว่า อยู่ในนั้นคือมีแต่คนแบบ
ระดับโลก
ซุปเปอร์สตาร์
ระดับโลก
เออ
อ่า
ซูเปอร์สตาร์แล้วก็มันไม่สามารถใช้โทรศัพท์ได้ก็เลยก็ต้องก็
เออ
talk talking about จริง ๆ เลยใช้ภาษาอังกฤษเยอะมีแต่ native ด้วย
เออ
ระดับโลกซุปตาร์กันหมดเลย
ใครบ้างที่เราเห็นแล้วว้าวแบบต้องเดินไปคุยเรา เอฟ ซี
everyone
เออ
จริงๆหนูนั่งอยู่ใน seat แล้วแบบ
เออ
My God แบบทุกคนคือมีความ
เออ
create มีเป็น iconic ของตัวเองทุกคนเลยใช่แต่ว่าแบบอยู่ในนั้นก็มีมีเดินไปทักพี่ลิซ่าอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าตอนนั้นเหงาค่ะไม่รู้จะคุยกับใคร
อ๋อ
อ่า
เพราะว่าไปถึงซีนคนแรกเลยก็เลยแบบเดินเดินไปทักพี่ลิซ่าแล้วก็แบบชมพี่ลิซ่าว่าพี่สวยมากเลยใช่พี่ลิซ่าก็แบบอ๋อคนไทยเหรอคะ
เออ เออ เอ
อ๋อ
ใช่
อ
แล้วคุยอะไรกันเยอะไหมคะวันนั้นกับลิซ่า
ก็ say hi พี่ลิซ่าแล้วก็บอกว่าพี่สวยมากเลยค่ะ แล้วก็แบบไม่ไม่กลัวแล้วนะคะยินดีที่ได้เจอใช่
เออ
ก็คือเราประทับใจเลยใช่ไหมคะเจอลิซ่าก็คือน่ารัก
คือติดติดตามพี่ๆอยู่แล้วด้วย
อ่า
แล้วพอได้มีโอกาสก็แบบว่า say hi ใช่ค่ะ
ความภูมิใจมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนคะคนไทยที่ไปยืนอยู่ตรงนั้น
หนูว่ามันเป็นอะไรที่ special มากๆ คือฟรีนไปในนามเอ่อ brand ambassador ของ Valentino ใช่ไหมคะ ก็ต้องแบบ present แบรนด์ด้วย แล้วก็มันมันตื่นเต้นมากๆ เพราะว่างานมันแบบค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ special แล้วก็เหมือนมันมันไม่ได้เกิดขึ้นง่าย ๆกับกับเรา
เออ
ใช่ มันเหมือนแบบ ความฝันมันเป็นจริงอ่ะใช่ค่ะเป็นเรื่องจริง
เออ
อีกเรื่องหนึ่งคือฟรีนเป็นคนที่สร้างมูลค่าทางสื่อเป็นอันดับสี่สูงสุดเป็นอันดับสี่ของงาน
ว้าว จริงๆ ขอบคุณแฟนคลับพี่ๆทุกคนเลยที่สื่อทุกฉบับทุกสำนักเลยคือ เราเหมือนแบบว่าร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ไปด้วยกันใช่ก็ต้องให้เครดิตทุกๆคนเลยค่ะ ที่อยู่ในการเดินทางครั้งนี้ขอบคุณมาก
เรียกว่าเป็นการไปที่ทำให้แบบเขาเรียกอะไรอ่ะไปสร้างชื่อเสียงให้คนไทย
เออ
เยอะมากเหมือนกัน
ๆโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะยินดีมากค่ะ
ซึ่งหลายคนบอกว่าถ้าสวยจริงจะรอดกล้องเกตตี้ไงซึ่งเรามันรูปเรามันปลื้มไงฟรี
อ่า
แม่ว่าไง
เออ
เออ ไม่รู้ก็ก็ก็ตามที่เห็นเลย ก็
เออ
พกความแบบ confident มั่นใจ love yourself เลยตอนนั้นแบบว่า
อ่า
อ่า
แตกเออโอเคขอบคุณนะค
เออ นะโอเคขอบคุณ
แต่
ะ
ค่ะ
เพลงมันมากแม่
เอออย่าเต้นนะลูก
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายภาพนิ่งได้ไหม
ได้ได้ได้สิ
พี่พี ขอแบบขอได้แบบเป็นกาล่าเลยค่ะโอเค
เฮ้ยเออ
เออ
อ่ะปีนกล้องนี้นะลูกนะอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามน่ารัก
โอเคเป็นกล้องในคันหนึ่งสอง
พี่จ๋าค่ะโอเค แล้วค่ะได้ไหม
สวย
แอบมอง
ขนาดนี้ไม่เดินมาแล้วแหละลอยมา
อันนี้คือของจ้า วางเลยกันค่ะ ไม่งั้นแบบ
แม่อย่าแอบเต้นลุกเลยเร็วๆ
ฟรีนฟรีน
ใครต่อ เออแป๊บแป๊บแล้วก็ไบร์ทแล้วก็มาริโอ
โอเคจ้า ขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดี
อะไร